นะเข้ามาดูครั้งแรกเหรอ กดติดตามให้ก่อน ไม่กดไม่ไปต่อนะ กดยัง โอเค intro มา
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
อ่า ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ ก็วันนี้เกมที่มีอัปเดตใหม่นะ ลืมดูวันอีกแล้วว่าเป็นวันนี้นะผม แล้ววันนี้ผมก็ลงคลิปไปแล้วด้วยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ควบสองคลิปไปเลยนะ โอเค จากดูตัวละครแล้วก็น่าจะ อย่าบอกนะว่าวันทอง ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอที่คู่กับไอเงาะเจ้าเงาะชื่ออะไรนะ ที่โยนพวงมาไอพวงมาลัยลงไปข้างล่างอ่ะ พออะไรไม่รู้อ่ะจำชื่อไม่ได้ขอโทษเถอะ ที่โยนพวงมาลัยไปให้เจ้าเงาะป่าเนี่ยผมลืม โอเคเราดูอัปเดตกันก่อนนะครับผมเป็นการ์ดแน่นอนอยู่แล้วแต่มาดูชื่อกัน เป็นอัปเดตใหม่อยู่น้อยเอื้อ เอื้อน เอื้อน เอื้อนใช่ไหมเอื้อน เอื้อนอะไรมั้ง เอื้อย เอื้อย อ่านว่าเอื้อยหรือเปล่า เอ่อน่าจะใช่นะครับผมปลาบู่ทองนะครับ น่าจะเรื่องแม่ปลาบู่ทองแหละ ก็ที่เอ่อโดนตัวร้ายเอาแม่ไปต้มกินอ่ะ ใช่มั้ง ใช่แหละ แล้วก็แม่โตเป็นดอกไม้เนี่ยแหละ ต้นไม้ ต้นไม้เออ ไม่ใช่ดอกไม้ โอเค วันนี้ก็มีไอรินมาให้หากันด้วยนะครับ แล้วก็พี่บีฮยอง แล้วก็หนูเอื้อย โอเค แล้วก็มีลูกบาศก์วัตถุดิบนะผม น่าจะเป็นแบบเลือกนะครับผม สามอันนะไอ้สองปลาทองสองตัวนะผมแลกน่าจะให้แลกพวกนี้ดอกไม้หรือว่าพวงมาลัยนะครับผมว่าจะแลกเอาอะไรเอ่ย วิธีการหาปลาทองก็คือใช้ A สามใบนะครับผมเป็นสร้อยคอไข่มุก เสื้อแล้วก็โจงกระเบนนะครับผมโอเค แล้วก็มีแจกด้วยนะ ใช่แล้วตามนี้เลยเล่นตามนี้นะฮะไปดูความสามารถของเจ้าหนูเอื้อยกันหน่อย หนูเอื้อย S บวกครับผมในเธอของฉันเมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองโอกาส ห้าสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คหรือเคลื่อนย้าย เมื่อตกแลนด์มาร์คตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คหรือเคลื่อนย้าย เออ เอฟเฟกต์นี้มันงงๆแฮะ คือก็ต้องย้ำที่ตัวเองเหรอ ทันทีในตอนนี้โอกาสจะรับ discharge อ่า สร้างแลนด์มาร์คนะผม คือเอฟเฟกต์เลือกนั่นเอง เลือกได้สองอย่างนะ สร้างแลนด์มาร์คนะผม หรือเคลื่อนย้ายใน turn ของฉันเลือกพื้นที่ว่าง ใน turn ของฉันนะเลือกพื้นที่ว่าง หรือพื้นที่ทีมที่ต้องการแล้วสร้างแลนด์มาร์คและย้ายไปพื้นที่นั้น หากพื้นที่นั้น เฮ้ย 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 ยิ่งอ่านยิ่งโหดว่ะ เฮ้ย <laughs> เล่นสายดูดน่าจะโหดจัดนะฮะ หากพื้นที่ที่เลือกเป็นแลนด์มาร์คหรือสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วจะสามารถย้ายไปยัง ไปได้อย่างเดียวเท่านั้นเมื่อสร้างแลนด์มาร์คด้วย skill effect จะไม่นับว่าเป็นการก่อสร้างโดยตรงอัตโนมัติของฉัน skill ที่สองแล้วผมเมื่อก่อสร้างสามครั้งโอกาสแปดสิบย้ายไปตำแหน่งที่ยืนสองครั้ง พ่อคุณแม่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ มันก็แค่สองครั้งนะครับผมโอเค มันเปอร์เซ็นต์มันเยอะจริงแต่มันแค่สองครั้งนะเมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามโอกาสแปดสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นค่าเป็นทาง จากนั้นทาสีสอง turn นะครับผมสองครั้งด้วยโอเค ก็ไอ เจ้าไพ่ทันโลกก็แก้ได้นะ buff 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 ไม่สนใจนะผมโอเค อืมก็น่าสนใจอยู่นะแต่ก็ต้องตัดสินใจอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำดีนะฮะ อ่ามีรวมไหม ขออนุญาตดูรวมก่อน อ่าไม่มีฮะรวมไม่มีไม่ต้องหวังจะรวมอะไรกันทั้งนั้น ได้จากการเปิดกล่องด้วยนะฮะอีเวนต์นี้ อุ้ยสองร้อยเพชรตกใจหมด ดีก็ใจดีเอา login เจ็ดวันได้อะไรเอ่ย login เจ็ดวันรับค่าตอบแทนลูกกตัญญูด้วยนะเล่นเกมเศรษฐีก็เป็นลูกกตัญญูได้นะครับผมจะบ้าแล้วก็แผนที่ใหม่นะผมอุโมงค์น้ำเป็นแผนที่เก่าแหละแต่แค่เอามา renovate ใหม่มั้งน่าจะใช่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดสักหน่อยซิว่ามีอะไรขายร้านค้าไหมนะ ก็จะมีประมาณนี้นะแถมแบบ ไม่มีให้รวมด้วยนะครับ ไม่มีให้รวมนี่แบบว่าสุ่มมาก็คือถ้าเกิดไม่ปิดก็ต้องทิ้งอย่างเดียวอ่ะ โอ้โหโคตรเศร้าเลยอ่ะ ถ้ามีให้รวมหาการ์ดอื่นๆก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะแต่นี่ไม่เลยนะ ใช้สี่พันลูกอมดาวแล้วครับผม ได้แค่ห้าใบ อืมพี่บีฮยองก็น่าสนใจอยู่นะเป็นหนึ่งการ์ดที่น่าปิดอยู่นะ โอเค สำหรับคลิปการรีวิวอีเวนต์ใหม่ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ส่วนอีเวนต์ก็ยังคิดๆอยู่ว่าจะทำไหมก็ถ้ามันโหดก็ฝากเป็นคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะว่ามันโหดขนาดไหน โอเคเราวันนี้ก็ bye bye
ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยสิวะเออขอบใจบายรักนะ